เงินบ่พอยืมก่อนได้เด้อ
เอาสั้นมา
เอาจังสั่นล่ะ
100 200พอมีให้อยู่
โอ้ยใจดีฮะจังสี่ได้ไหม ท่านสารวัตรขอถามเจ้าได้ยินบ่เนี่ย แกจำเราไม่ได้นะเนี่ยผมว่า จำไม่ได้ จำไม่ได้ ครับก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับกับพี่น้องที่ติดตามกันอยู่ในช่องของพี่กิตสายแอบนะครับเฮ้ย เมื่อนี้ไปงานกินดองไปงานเอาเสาลงหลุม ผู้หมวดตองนะ <laughs> สาระสวดแล้วอันนี้ซองของพี่กิตสายแอบ แอบจริงๆนะมันก็เลยไม่แบบไม่มีชื่อเห็นไหม มันต้องใช้แบบเลเซอร์เหมือนกับนั่นอ่านดู กูจะทำเพื่ออะไรวะ จาก Z800 ตอนนี้กลายเป็นแรดจริงๆแล้ว นะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวนะฮะรถคันนี้ เดี๋ยวจะพาไป ให้มันแสบดากเลยนะ มึงทอนะโอ้ย ทอเป็นตะยานนะวะเฮ้ย ครับ สภาพรถเราครึ่งๆกลางๆวันนี้ต้องเรียกว่าพี่แจ็ค S1000RR ฮะ แล้วก็น้อง อะไรนะ ฟิล น้องฟิลก็ขับ S1000 นะครับ ทัวดูกติผีสีน้ำเงินมา ดูกติบ้านจาน <laughs> นี่รถน้องฟิลนะครับของพี่พี่มีอะไรผิดกฎหมายไหม อ๋อต้องถามว่ามีอะไรที่ถูกกฎหมายไหมไม่ ตั้งแต่คนต่างด้าวเหรอเอ้ย จานปุ๊นะครับนี่ผอ.โรงพยาบาลนะ <laughs> ห่วย เอาไม่ยังจากยางคนข่อยยังเอาพอยังนี่เอา โอ้ยางมาเปิดหูกัน Connected Connected Hello ท่านทอดหมด DMC ดินก้าก็ข้าหมด เจ้าคือว่าดึงเสาไอ้ข่อยกันน้ำนะ เออตี เอาได้ยินปะ บัวมันยังไม่เชื่อม เชื่อมแล้ว <laughs> ข่อยแบตเตอรี่ออน <laughs> แบตเตอรี่ออน ไม่ได้ชาร์จแบตเดี๋ยวชาร์จแบตไปน้ำอีกสักหน่อยเราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุนนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มรณะมรณัง
โอ้ย
ป้าผู้ใดทายหรือคือรอเหรอ
เออว่ะ
คนไทยคนอยู่กับคนไทย
ไปไทยน้ำเสน่ห์
มันอยู่กับคนไทยมันอยู่กับคนไทย
ไม่เองเด็กคือเหมือน
ห่วย เอาจักบาทซะบ่
โอ้ย2 บาทก็ให้นี่กัน มันสิพ่ออย่างบาทหนึ่ง
ป้าผู้ใดทายรูปอะ เก่งขึ้นแมวเหรอเฮ้ยย่องกับของกับเป็น เจ้ ขอน้ำนะครับ
คนละคน
ฮะ
ยอม
เฮ้ยเนาะอุตส่าห์นั่งคุกเข้า เอาละพร้อมแล้วนะฮะ ไปกันแล้วครับนำโดยโป้ระเบิดก่อน ไปเอาเสาลงหลุมซอยกันพี่น้อง <laughs> เราลงผู้เดียวไม่ได้ ต้องให้หมู่ไปเอาลงซอยแล้วนะ <laughs> อ้อมไกลเถอะเนาะดูกติเนาะ ไปละ โอ้ยสัตว์800มันคือรอเหรอวะ ตุ๊ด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 โอ้ยข่อยตกใจเหมือนหาขัวคน เออ ข่อยวานถึงยิ่งมา แจ็คได้ยินได้บ่ ฮัลโหลแจ็ค เอาหายไปใส่ละ ฮะ หาบอกอะไร มันขึ้นยากจังหน่อยเด้คนน่ะ ไปแล้วโอ้Z800เปิดแล้วเว้ย โอ้รถผมเนี่ยอารมณ์แบบสปอร์ตอีหลีเด้ ตกหลุมลงไปเนี่ยโอ้ยเจ็บหอดใครพี่น้อง โอ้สี่แยกไฟแดงลืมตัวนี้ โถโถโถ จอดบ้านแบงบ่รู้จักเด้ ผู้ใดรู้จักเจ้าน้ำหนาไป ออกหนามูเลย รอโพดเอ็นพันมาสองส่วนมา โตโตโตโอแม่สาวน้อย <laughs> หมู่นั่นเนาะบ่ พอหมู่เด้น่ะ <laughs> โอ้โหข่อยว่าแล้วน้ำกวนหมู่ดีๆสุด โอ้โหหล่อ บวมบวมบวมแบงครับ โอ้ยคันอื่นก็ไม่น่าตามเท่าคันนี้ดอกเนาะ เจ้าของเนาะ เอ้ย ตาโคตร สวย <laughs> โอ้ยยืมเงินไผเนาะบัดนี้เติมน้ำมันเนาะพี่น้อง มาเด้อบริจาคกันพละ10 บาท20 บาทเด้อนะพ่อได้ค่าน้ำมันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เติมดีเซลได้บ่เนาะ ตอนนี้ตนเจ้าของเนาะมีรถแต่บ่มีน้ำมันมันจะขี่ยังไงเนาะ
อ๋อ100
เอาเต็มครับ95
ก็ได้ครับ
95เต็มครับ
อ๋อเจ็บ
เงินบ่พอยืมก่อนได้เด้อ
เอาสั้นมา
เอาจังสั่นล่ะ
100 200พอมีให้อยู่
โอ้ใจดีฮะจังสี่ได้ไหม
แต่ว่าคันไล่ก็นั่นนั่น ปลายเดือนเด้
ปลายเดือนเนาะ เฮ้มาเด้อสาวๆเด้อมาเติมน้ำมันบ่ายเล่าเด้อไอ้ยังก่อ
ได้ครับ
ซื้อยังก่อ
ซื้อลุยครับผม
บอกว่าเติมเครดิตไอ้หลุยแน่จ้าเด้อ <laughs> เก็บน้ำไอ้หลุยตอนสิ้นเดือนมั้งเลย เอาหามันคือหลายบาทแท้ บาท ไอ้เฮ็ดงานหยังไอ้ เว้ย ขออย่างเดียวไว้จะนัดอยู่หน้าสอนอก็พอ ถ้านัดหน้าสอนอเนี่ยขอว่าไปนำเด้ โอ้โต ท่านนะ โอ้โต ท่านนะ ปัดโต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  โอ้ย ว่าถ่ายยังไงเว้ย สักเสาวะจักเสาวะ เอาอย่ามาอย่างนี้ เดี๋ยว ละขั้นแมงโหดวะ